สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอาการหลงลืมในประเด็นนี้ว่า หลงลืมแบบใดถึงจะถือว่าเป็นอาการหลงลืมที่ปกติ และแบบใดจึงถือว่าผิดปกติ ท่านผู้ชมครับ เชื่อว่าเราทุกคนต่างมีอาการหลงลืมด้วยกันทั้งนั้น บางคนเกิดขึ้นบ่อยครั้งบางคนนานๆเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราลืมไปว่า เราวางสิ่งของไว้ในที่ใดเป็นต้น แต่ในบางครั้ง เราบางคนอาจเกิดความสงสัยว่า อาการหลงลืมที่เกิดกับเรานั้น มันเป็นอาการบ่งบอกสมองของเรากำลังเสื่อมสภาพไปหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะครับ จากสหรัฐอเมริกาได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ จึงอยากจะนำเสนอให้ท่านได้รับทราบอาจเป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อย แต่ก่อนอื่นขอเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า คนเราเนี่ยนะครับ เมื่อแก่ตัวขึ้นมา ร่างกายทุกส่วนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา สมองของคนเราก็เช่นเดียวกัน นั่นคือเหตุผลที่ทำให้คนเราเกิดมีอาการหลงลืมขึ้น และอาการหลงลืมที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นอาการหลงลืมที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เช่นลืมไปว่า เราลืมสิ่งของลืมปากกาหรือลูกกุญแจไว้ที่ใดเป็นต้น นั่นเป็นอาการหลงลืมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับอาการหลงลืมที่เกิดขึ้นในคนที่เกิดภาวะสมองเสื่อม เช่นโรคอัลไซเมอร์ ในคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั้น อาการหลงลืมของเขาจะมีลักษณะเฉพาะที่ผิดแปลกออกไป นั่นก็คือ ไม่สามารถจำเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ๆได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ดอกเตอร์เฮเลนชางชูได้ให้แนะนำว่า อาการหลงลืมต่อไปนี้เนี่ย ถือเป็นเรื่องปกติ ยกตัวอย่างเช่น ประการที่หนึ่ง คนที่หลงลืมมักจะเป็นคนที่ขาดสติ ไม่ให้ความสำคัญต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำ ประการที่สอง อาการหลงลืมที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นชั่วขณะ เกิดขึ้นในบางครั้งบางคราว ไม่ถาวร และไม่เลวลง ประการที่สาม เวลาเราจะนึกถึงอะไรบางอย่าง ความจำมันติดอยู่ที่ปลายลิ้นเนี่ยนะครับ นึกไม่ออกสักที แต่เมื่อเวลาผ่านไปความจำนั้นมันก็จะกลับมา เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีรายงานออกมาว่า อาการหลงลืมที่เกิดขึ้นในคนเรานั้นถือเป็นเรื่องดีนะครับ มันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ ที่มันจะกำจัดเอาความจำเก่าๆออกทิ้งไป เพื่อให้มีที่ว่างภายในสมองจะได้บันทึกข้อมูลใหม่ๆเข้าไว้ ประการสุดท้ายนะครับ อาการหลงลืม หรือสิ่งที่เรานึกไม่ออกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เมื่อมันเกิดขึ้นกับคนเราแล้ว หากไม่มีผลกระทบต่ออารมณ์ ไม่มีผลกระทบต่อบุคลิกภาพของเรา ก็ถือว่าอาการหลงลืมดังกล่าวไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นั่นคือสิ่งที่ดอกเตอร์เฮเลนชางชิวได้กล่าวเอาไว้ ท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า อาการหลงลืมที่เป็นอาการของสมองเสื่อมนั้นมันเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ